ได้โปรดเถิดพระคุณเจ้า หากท่านยังมีเมตตาต่อข้าพเจ้า ได้โปรดบอกสถานที่ประทับของพระเวสสันดร ให้ข้าพเจ้าได้รู้ด้วยเถิด อจุตฤษี สดับคำอ้อนวอนแสดงละครตบตาของพราหมณ์เฒ่าเจ้าเล่ห์แล้ว ก็ยิ่งเห็นอกเห็นใจ ทั้งยังรู้สึกผิด ที่มองชูชกไปอย่างนั้น ในที่สุดจึงเอ่ยขึ้นด้วยกระแสเสียงที่อ่อนลงว่า เอาเถอะ ข้าพเจ้าขออภัยต่อท่านด้วย ที่มองท่านผิดไป เพราะท่านนั้นน่ะ ดูเหมือนพวกยาจก ทำให้ข้าพเจ้าระแวง เกรงว่าท่านจะไปขออะไรพระองค์ท่านอีก เพราะในยามนี้น่ะ พระองค์ท่านไม่มีสิ่งใดที่จะให้ใครอีกแล้ว นอกจากสิ่งประเสริฐสุด คือราชบุตรราชธิดาทั้งสอง และพระมเหสีเท่านั้น หากท่านพราหมณ์มาเพื่อประโยชน์สุขต่อพระเวสสันดรแล้วก็ ข้าพเจ้า ก็ขออนุโมทนาด้วย แต่ในยามนี้นะก็เย็นมากแล้ว อีกไม่นานก็มืดค่ำ ข้าพเจ้าเกรงว่าท่านจะเดินทางลำบาก อีกทั้งท่านก็เดินทางมาไกล พักผ่อนอาบน้ำอาบท่า กินผลาผลอยู่ที่เนี่ย ให้อิ่มหนำสำราญซะก่อนเถอะ พรุ่งนี้เช้า ข้าพเจ้าจะบอกหนทางที่จะไปพบพระเวสสันดรให้ท่านเอง เมื่อพระฤาษียืนกรานเช่นนั้น พราหมณ์ชูชกจึงจำใจรอ จนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ แม้ภายในใจนั้น อยากจะออกเดินทางไปโดยเร็วเพียงใด แต่ก็จนด้วยปัญญา จึงยอมตกปากรับคำ ที่จะพักอยู่ภายในอาสมของพระฤาษี จากนั้นชูชก ก็หวนนึกขึ้นได้ว่า อันที่จริงในเวลานี้นะ อจุตฤาษีนี้ก็อยู่ใกล้ชิดพระเวสสันดร และพระญาติมากกว่าผู้ใด หากได้สนทนากับพระฤาษีมากกว่านี้ ตนเองก็อาจจะได้ข้อมูลดีๆเพิ่มเติม เพื่อเป็นประโยชน์ในการขอพระโอรสธิดาเป็นแน่ อีกประการหนึ่ง พระฤาษีก็ย่อมไม่ต่างอะไรจากพรานเจตบุตร ที่จะต้องขัดขวางตนอย่างเต็มกำลัง หากท่านได้เห็นตนนำพระโอรสธิดาของพระเวสสันดร เดินทางผ่านมา ในตอนขากลับนะ แล้วทำอย่างไรล่ะ จึงจะหลีกเลี่ยงไม่ต้องพบกับอัจจุตฤาษีอีก จึงคิดว่าการอยู่พักค้างที่นี่สักหนึ่งคืน เป็นเรื่องที่สมควร เพื่อจะได้มีเวลาขบคิดหาวิธี ที่จะลวงถามข้อมูลจากพระฤาษี ในตอนเช้าต่อไป ครั้นถึงรุ่งเช้า เมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย และอิ่มเอมจากพลาผลแล้ว พราหมณ์ชูชก ก็เตรียมพร้อมออกเดินทางทันที แต่ก่อนออกเดินทาง เขาก็ได้ชวนสนทนาปราศัยกับพระฤาษี เพื่อหลอกถามข้อมูลว่า ท่านอจุตฤาษี ข้าพเจ้าเองน่ะ ไม่ได้พบเห็นพระเวสสันดร มาเป็นเวลานานเกือบปีแล้ว พระองค์พร้อมด้วยพระมเหสีพระโอรสพระธิดา ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ดีอยู่หรือ ทรงลำบากตรากตรำในการแสวงหาอาหาร หรือในเรื่องอื่นๆบ้างหรือไม่ล่ะ พระฤาษีได้กล่าวตอบว่า ท่านพราหมณ์ชูชก พระเวสสันดรนั้น ทรงประทับอยู่ในป่าแห่งนี้ อย่างเกษมสำราญ ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ เพราะผลหมากรากไม้และอาหารในป่าแห่งนี้นะ ล้วนอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องการแสวงหาผลไม้นั้น พระนางมัทรี ทรงรับเป็นภาระไปจัดการด้วยพระองค์เอง ในตอนเช้า พระนางจะไปแสวงหาผลไม้ แล้วก็กลับมาในเวลาบ่ายคล้อย ช่วงเวลานั้นน่ะ พระเวสสันดรก็จะทรงรับหน้าที่ดูแลพระโอรสชาลี และพระธิดากันหาแทน เมื่อพระนางมัทรีกลับมาถึง ก็จะทรงปฏิบัติวัดอุปถากพระเวสสันดร อย่างดีเยี่ยม โดยไม่ได้มีความเบื่อหน่ายหรือย่อหย่อน ครั้นพอถึงเวลากลางคืน พระนางก็จะทรงนำพระโอรสธิดาไปเลี้ยงดูเอง ด้วยมีพระประสงค์ให้พระเวสสันดร ได้ทรงบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างเต็มที่ ชูชกได้ฟังดังนั้น ก็พยักหน้า แล้วทำเป็นกล่าวถามต่อด้วยความสงสัยว่า ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว เรื่องอาหารการกินน่ะไม่น่าจะเป็นปัญหา แต่การที่พระเวสสันดร ต้องคอยเลี้ยงดูพระโอรสธิดานี้น่ะ จะไม่เป็นอุปสรรคในการบำเพ็ญสมณธรรมหรอกหรือเนี่ย อจจุตฤษีได้กล่าวตอบว่า เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นปัญหา พระกุมารชาลี พระกุมารีกันหา ทรงเจริญวัยพอที่จะดูแลพระองค์เองได้เป็นอย่างดี มิได้ทรงไปรบกวนพระบิดา ด้วยเรื่องใดๆเลย อีกทั้งในเวลากลางคืนที่พระเวสสันดรทรงอยู่ตามลำพัง พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญสมณธรรมของพระองค์ ได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ชูชกได้ฟัง ก็กล่าวเห็นด้วย แต่ไม่วายหาข้อเปรียบเทียบในเชิงเยินยออัจจุตฤษี เพื่อหลอกถามหาข้อมูล จากพระฤาษีต่อไปว่า จริงของท่านฤาษี พระเวสสันดร ทรงได้พระโอรสพระธิดา และพระมเหสี ที่เป็นคู่บุญคู่บารมี ช่วยส่งเสริมให้พระองค์ ได้ทรงบำเพ็ญกิจของนักบวช ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจริงๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้าพเจ้าว่าการอยู่ตัวคนเดียวดังเช่นท่านฤาษีน่ะ ดูจะเหมาะสมยิ่งกว่า เพราะมีเวลาบำเพ็ญกิจของนักบวชได้ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว พระฤาษีได้ฟังก็กล่าวเห็นด้วย พร้อมทั้งเปิดเผยข้อมูลของท่านให้ชูชกทราบ โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ท่านกำลังถูกหลอกถาม จริงของท่าน ตัวข้าพเจ้าเอง ในตอนช่วงเช้าหลังจากฉันภัตตาหารแล้ว ก็จะนั่งสมาธิเจริญภาวนาไปจนถึงยามบ่าย จากนั้น ก็ค่อยไปเก็บผลไม้ ปัดกวาดทำความสะอาดอาสม แล้วก็บำเพ็ญสมณกิจต่อไปจนถึงยามราตรี การอยู่ตัวคนเดียวและการมีชีวิตที่สมถะ ใต้ร่มธงธรรมนี่น่ะ ช่างปลอดโปร่งโล่งเบาดีเหลือเกิน เพราะว่าฟู่ฟ้าเดี๋ยวก็วอดวาย เรียบง่ายนะจึงจะอยู่ได้นาน หากเรามีความพอดี ความดีน่ะจึงจะมากพอ เมื่อวานเนี่ยถือว่าท่านโชคดีมาก ที่มาพบข้าพเจ้าในเวลาบ่ายคล้อยแล้ว หากมาพบข้าพเจ้า ตอนที่กำลังบำเพ็ญภาวนา ในช่วงก่อนเที่ยงวันแล้วล่ะก็ ไม่ว่าท่านจะร้องตะโกนอย่างไรเนี่ย ข้าพเจ้าก็จะไม่รับรู้รับทราบทีเดียว พราหมณ์